อ่ะ สบายดีพี่น้องเบิดสุบทุกคนมองสุบจะมากินข้าวนะไม่ว่าได้อจ้ะเด้ออันนี้ส่องสาวลาวพาแซ่บนะคะพาพี่น้องมาแซ่บผัดเผ็ดไก่บ้านจ้ะ ผัดอยู่ส่องสาวลาวพากินมากินอยู่ส่องสาวลาวพาแซ่บจ้ะมาค่ะ
สำบายดีจ้ะปาลุง กินข้าวกับน้องฝนจ้ะ
นี่ค่ะ อ่ะ นี่ค่ะ กระมังใหญ่ๆด้วย
อันนี้เอามานั่งนี่
เอาเถอะ เอาบ่ไรห้างจวดกันเลยค่ะเอาเถอะ
ร้อนวะ
เราจะไปหาเจ้ากันยังวะ เออเอา มา
สวัสดีครับกินข้าวแรกนำกันเด้อครับเด้อ
น้ำขวดน้ำอันนี้น้ำขวดน้ำอันนี้เออ ลุยทีนี้จวดพ่อจวด
วันนี้อะไรกินดีๆเด้อนี่
อันนี้ตัวมันไม่กายอยู่นะ ไปลุยนี่เด้อกลางใส่นี่เด้อ ย้ำให้ สบายดีพี่น้องอีกรอบแล้วค่ะเด้อมากินข้าวนะไม่ว่าแต่พี่น้องจ๋า กินข้าวแดงจ้ะอยู่ส่องสาวลาวพาแซ่บกินกับผัดเผ็ดไก่บ้านจ้ะ หนึ่งกลับเนี่ยคุยกันเลย
มักเห็น
เดี๋ยวตาจะกินเนื้อจะให้เห็นเด้อ
โอ้ยอยากจะตีกันได้จ้ะ
อ้าวชอบเห็นเนาะ
เห็นมันติดกระดูกนะแม่ไม่ได้เห็นกระดูก
นี่
ส่วนที่ไม่เออส่วนจักส่วนกลางคนเลย ส่วนไม่ว่าจะกินเครื่องมันท่านนั้นเขาอยากเป็นกินดอกพอได้กินเครื่องมัน
ตักไว้นั่นนี่ก็มีจ่อยด้วย
เขาเย็น พอย่านจะหายไป ไฟหุงเขามันแฉะมันแฉะหรอก
นี่อยากกินเลย
สำหรับเจ้าน่ะเจ้าว่ามันเส้นตึงน่าจะกินแข็ง
เขาก็เอานี่ใส่หัวหมูเลยตักมา
กินอะไรไป
เดียว
กินไหนมันจะเป็นอย่าง กัดปากเลย มันเป็นจับมันเป็น จับมันกินได้ที่เก่าเหรอ
ตักให้แล้วกิน
ไม่กิน
กินกันกินกัน
กล่องบุบาบุบาเลย
สอนมาเลย
กินร้อนสอนเราเอง ผัดเผ็ดไก่บ้านสุดยอดได้แซ่บ ใช่ไหมครับ จำนะ
กินแล้วก็แซ่บเจ้า
มาเผ็ดเดี๋ยวใส่พริกหน่อยเดียวแต่ว่าใส่มันเผ็ดเครื่องนะ เผ็ดกี่คน เผ็ดเดียว
มันหิวสุดความมันเผ็ดเยอะ
เอาเขามาไหมมา เขาก็แบบมา ฮะ
ไม่ไร เอาดีๆ
ต้องแหกหน่อย เนี่ยนะแหก แหกเนี่ยเขาเรียกเพชรเนี่ยฮะ แหกใช่ไหม แหกข้อ
กินเห็นเนี่ยที่นึงเป็นอย่างนี้แหละ เจ้าเป็นไงมัน
ปวดพอดี เอาเลยทุกผู้ซื้อยามากินเนี่ย ยานะขวดละพันนะ ไอ้แหกแหกเขาว่าน่ะเกี่ยวกับปอดเลย แต่หมอแพทย์นะ หมอแพทย์ดูดวงดีเชียว มึงทั้งไหนก็ได้ เอาปอดมันเป็นหยังบ่ มาดูให้น้องคนเด้อที่จะเห็นแล้ว อ่ะอ๋อเห็นก็มา มันบูบูแบบจบทิมมาเล่นโทรศัพท์อะไร เขาไหมไหม นะ
อ่ะฝากกระดาษทิชชู่ไปแบบนี้
เกิดกะกอง ที่จอดเลยเนาะ ว่าตัวนั้นกับเสียตัวนั้น เอาเครื่องเอา มากินเครื่องแล้วเนี่ย ถ้ามากินเครื่องพี่น้องต้องเสียดี มาแบบสุดจ้า สุดจ้า เขาก็ว่า บุญอันนี้ที่ว่าเพิ่นขับรถส้นไทยรถนี่ น้องหลวงตาเตะ น้องตาโหดเตะ โอ้ยเนาะตอนนี้โจรซะ แล้วมันก็บอกเกาะมาตายเนาะ ก็แต่รถส้นไทยอันนี้ยังไหวเหรอ รถทุกอะไรรถไถ เราอยู่ตรงท้ายบ้านนี่
3 เดือน
ดอกไม้ก็บ่แม่ มันโดนแท้ เขาแจ้งพิษเลยดิเห็นไหมเขา
โอเค
นี่ป้ารถมาดึงนี้ยังไหวพอ บ้านเทศเดียวใหม่ๆตรงนี้นะ เห็นไหมทางน้องระเบียงนี่ อ้ำ เหาะนี่มันเนาะ กระโดดมันบุบะบุบะเลยพี่น้องเลย 8 นาที 9 นาทีพอ
นี่มันตับไปเลย
กินบ่
มันตับมันกินไปแล้ว
กินน่ะ จะมากินผัดเผ็ดอ่ะ
กิน กินเนี่ย อันนี้เป็นตับ
เผ็ดแห้งเลยสิครับ เผ็ดไหม มันเผ็ดสิคน
ไปดู
เผ็ดเครื่อง
จะกินเครื่อง คนกินเครื่องเนี่ยบ่เผ็ดคือแค่เจ้า ให้กินแต่พริกอันนี้ พริกไทย
ต้องคอยกินไป กินเงิน
เออ เรื่อย
เผ็ด
เผ็ดเครื่องเนาะ มันเผ็ดอย่างเดียว พริกหน่อยเดียวเนาะเพิ่น แต่พี่น้องจ๋า คลิปนี้มันยังได้เด้อพี่น้องเด้อ ย่านมันยาวจ้ะเนาะ ย่านพี่น้องบ่อยากเบิ่งจ้ะ คลิปนี้ก็บ่อยากรบกวนพี่น้องหลายจ้ะ คลิปนี้ขอจบไปเพียงเท่านี้เด้อพี่น้องเด้อ ฝากพี่น้องกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งจ้ะ เพื่อสิบ่พลาดการแจ้งเตือนคลิปใหม่ของสาวลาวพาแซ่บเด้อพี่น้องเด้อ ขอบคุณ FC ใหม่ที่กำลังเข้ามาติดตามนะคะ เข้ามาแล้วถามให้ว่าจะเด้อ ได้ว่าก็ไปหาติดหมายถึงมือไปพร้อมจ้า ขอบคุณ FC เก่าที่แวะเวียนมาเบิ่งคลิปให้ว่าตลอดนะคะ คลิปนี้ขอจบไปเพียงเท่านี้จ้ะพี่น้องจ๋า สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย จุ๊บๆ จ้า ครับ